เรือรบ U S S Alaska ซี บี วัน เป็นเรือลาดตระเวนขนาดใหญ่ หรือ Large Cruiser ของกองทัพเรือสหรัฐ และเป็นเรือนำในชั้น Alaska ซึ่งถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ข้อมูลเบื้องต้น ประเภทเรือ เรือลาดตระเวนขนาดใหญ่ หรือ Large Cruiser รหัสเรือ ซี บี วัน ย่อมาจาก Cruiser Battle Cruiser แต่ถูกจัดประเภทอย่างเป็นทางการว่าเป็น Large Cruiser เริ่มสร้าง ธันวาคม คศ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ขึ้นระวางประจำการ มิถุนายน คศ หนึ่งเก้าสี่สี่ ชะตากรรมถูกปลดประจำการในปี คศ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด และถูกขายเป็นเศษเหล็กในปี คศ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่สูงเกินไป ข้อมูลจำเพาะโดยสังเขป ระวางขับน้ำ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัน มาตรฐาน ความยาว สองร้อยสี่สิบหกจุดสี่ เมตร ความเร็วสูงสุด สามสิบสาม นอต ประมาณ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาวุธหลัก ปืนใหญ่ขนาด สิบสอง นิ้ว จำนวน เก้า กระบอก ในป้อมปืน สาม ป้อม อาวุธรอง ปืนใหญ่ขนาด ห้า นิ้ว หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร จำนวน สิบสอง กระบอก อาวุธต่อสู้อากาศยาน ปืนโบฟอส สี่สิบ มิลลิเมตร และโอลิคอน ยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวนมาก ประวัติการประจำการ แม้จะถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ U S S Alaska ก็มีช่วงเวลาประจำการที่สั้นมาก เธอได้เข้าร่วมปฏิบัติการในแปซิฟิก ช่วงปลายสงคราม โดยมีหน้าที่หลักคือ การคุ้มกันกองเรือบรรทุกเครื่องบิน และการยิงสนับสนุนการยกพลขึ้นบกที่อิโวจิมาและโอกินาวา บทบาทที่โดดเด่นของเธอคือ การเป็นเรือต่อสู้อากาศยานที่มีประสิทธิภาพสูง และยังเป็นเรือที่ออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับเรือลาดตระเวนหนักของญี่ปุ่นโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตาม เรือลาดตระเวนหนักของญี่ปุ่น เริ่มมีบทบาทน้อยลงในช่วงที่เรือลำนี้เข้าประจำการ ทำให้เธอไม่ได้แสดงศักยภาพในการรบอย่างเต็มที่นัก